เออได้ไหมใช่ครับนี่เนื้อเนี่ย
ขามาใหม่ๆครับว่างั้น
เบิ้งรถพี่น้องพี่น้องเบิ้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 งใส่อ่อนเนี่ย
สดๆร้อนๆเลยพี่น้องเป็น นี่อันนี้ลิ้นพี่น้องนี่ของแท้ได้ใบแมนบักไหนเลย
จุ
ปาดแม่ไปใส่พูดแมงตัวดิ
ห้องเทพบ้านโคกลางนะห้องเทพบ้านโคกลางนะเฝ้าเฝ้าพด
เด้อพี่น้องไอ้บ้านโคกลางเลยเพี่ยไว้เผาพญานาคเลยเห็นบ่ดิใส่อ่อนกี่ล่ะไปอยู่ว่าสิก้อยสู้กินอยู่ดิ ของแท้
พูดอ่ะ มุ้ยของเทียสันบางงานกันได้ บอกมุ้ยของเทียสัน
พี่ หาลังพี่ล่ะ
โอ้ยบังดูพี่น้อง
เอ้ยสองตอนบักไงเลยบัดนี้
ป้าโทษป้าโทษป้าโทษไปเอามาจากไหนเดี๋ยวนี้
เอ้ย หาเอาแล้วพี่น้องบัดนี้
เสร็จเจียวเนาะ
เย็บตัว
ตายเนี่ยบุคคลพลาดมาพี่น้องมาบัดเนี่ย
พยนิดเอาขา
ห้องนายกมากินก้อยใส่ก็ได้เสร็จแล้ว พี่น้องมาเด้อ
ท่านที่เดียวบีเอาเพียต้องก่อนจะค่อยเอา
อืม ปาด มาขมจะอีพลอยแม่ พึ่งเพียพี่น้อง
มาขมกับไหนตัว
มาเด้อมากินใส่ครับพ่อยายง
ใส่ทุกคู่
อืมพอดีแล้วป่ะนี่
ให้แม่จังลิ้นต่อเด้อมาแม่จังลิ้น
พี่โน่พี่โน่ โน่ มากินแล้วเนี่ย มาจูแล้วแล้ว
อืม อันจะยงชิมก่อน เท่าชิมดูเท่าเจ้า
โบเข่งเข่ง
เอาอีชิมดู
เอา <laughs>
เอายกมึงดู ยกใส่ยกใส่เอ๋ยกใส่ เอ๋ยกใส่มึงเลยเอ๋
ใส่
ใส่มองมันขอดดีๆยกดี
มีอย่างไรบ่ ก้อยใส่จ้ามา
ๆมาพี่น้องมาเบิ่งใส่
ก้อยใส่จ้า ข้าเจ้ากินเนาะกินดีดีเนาะ
นี่ นี่กกลิ้นพี่น้องนี่ของแท้นี่ลิ้น ใส่บักสี่สิบของไปก่อนเลยเดี๋ยวโอ้ย
หาเสื้อก่อน แมนแมนบ่ น้ำคือของแท้
แต่กินก็แห้ง
โอ้ของแท้พี่น้องเออ เออ
อืมเอา
โอ้กกลิ้นพี่น้องบัดเนี่ย ปึ๊บ อืม
มาเด้อพี่น้องมากินเนื้อกับพ่อใหญ่ยงพี่น้องเอ๊ะใส่อ่อนนี่ก้อยเนี่ยก้อยก้อย เดี๋ยว เนื้อไปส่งพี่ชายเด้
ข้าเจ้าก็กินต่อข้าเจ้า
เข้าไปเข้าเข้าไปกันสองคนกันเลยไปบ่
ไม่ใช่ ไม่ช่วยไผ
เขาไปไปบอกเทศบาลเนี่ย
ข้าเจ้ากินกับบุตรถอบุญตัว
อืม
มตกเหรียญ
ต้องกินเที่ยว เพิ่งกินเที่ยวเฝ้ากาโพด แต่โยงมันไปเอางัวขางัวใส่งัวหน่อยๆอ่อนๆมาฝากโอ้ยอย่าย่าจะเป็นกวนพ่อเกินแม่มึงดูนี่
ต้องกินนกตัวว้าว
มึงดู เพิ่งดู
บอกว่ามันถึงมากินเนาะ
อืม
หัวขาลั่งไว้มีแต่ขาลั่ง
เนี่ย คุณอ่ะ
เนี่ยงามบ่ได้
คนอุตส่าห์ไปเอามาให้ไว้ทาร้านจ้ะย่านร้านบ่ได้กินจะใช่ไหมน้อง
วันสิมาน้ำกันแล้วทีแรกนี่เลย กินแล้วจึงไปว่า มันซึ่งนี่ก็น่าวะเลี้ยวมาก่อนสันเด้ แลนมาบ่พอข้าว อีหยากก็ยากแต่อีนี่
ยาก
ยายสมยังว่าเอ้าใหญ่มุยเลยอีกหน่อยแอวเมื่อตัว
สวนบรรยากาศเนี่ย
อืมเออหอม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 
เจ็บป่ะครับ
หอมสับสับสุดยอดเลยพี่น้อง
พัดทอกบ่ได้ซื้อมา ข่าวว่าตรงคาแล้วก็
อืม
เริ่มจัง อืมหอมเฮ็ดพูด
ไผ่
แล้วแม่มันตัวง่ายตัว
นี่เหรอแม่เอ๋
ซุ่มขี่เหลาอยู่หันบ่เนี่ย
อ๋อคือสิเร่งแท้
แม่นบ่น้อมันน่ะ
อืม ใส่หัวหอมเข้าไปน้ำพี่น้องเนี่ย อืมนี่เนาะ มาจูนี่ มากินครับกันเนี่ย นั่นคือ
เพิ่นเนี่ยแต่คนบอก มาไปลูกพี่ เนี่ยมาไปลูกพี่ไง
เดี๋ยวเพิ่นไปร่วมกายล่าถือยั่วห่วย ไม่เขากินแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้เขาเจ้าปลาจะอนุบลเดี๋ยวนี้
ไง
ใส่อ่อนพี่น้อง อืม
ได้บุญไปเลยนะบ้าน
ถ้าใส่บาท
ขาใส่บาท
อยู่เฮียนใส่บาท
อืมบ้านนี้พี่น้องบ้านนี้สี่สิบติกีบตบไพ่ด้วยสี่สิบ
เป็นไงครับแซ่บป่ะ
เออ หมดแล้วเดือดแล้วเออ
ใส่ใส่
เออ
เงาลิ้นพี่น้องปุ่นมาแล้ว
ไอ้มาอีก
กินไร
บักบอลไปใส่บักบอลมา
เมื่อบ้านแล้ว
มาบันเจ้าใกล้พ่อม
อ๋อ
กลับของเขา
อืม
เอาเอา
ยังอีก เอาไว้อยู่
ย่างสะดวกไปนี่
กกลีนมัน ย่างกันย่างช่วงนี้มันตัวพอดีย่าง ไม่ย่างกินเลย
อืม ช่วย เอฟ ซี มึงเอ๋ มาพี่น้อง
ย่อยย่อย
เอาถ้วยไปใส่
เอ้าย่อยหมดละ
ปุ่มขึ้นมาด้วยเอ๋ปุ่มขึ้นมาด้วย อืม ไป พี่น้อง ใส่งัวเป็นกำๆเลยพี่น้อง ใส่งัวหน่อยครับ เป็นกำๆเลย
คือเมียจ้อยนี่ กกดินมันนี่ ไอ้นี่ อืม
กินยังตังทองบ่ดี
สุดยอดปะ
ปวดท้องบ่
อืม
ปวดท้อง
นี่
อืม
ใช่ก่อยบ่เขาอย่างไร
เอาก้อยตัว
เนาะ อันอัน มานี่ก่อน มานี่ก่อน อัน มานี่ก่อน
มันเพื่อมันนั่นไปแล้วครับ
สวัสดีซีแน่สวัสดีซีแน่มือนำตัวมังกรแดง
สวัสดีครับ
มือหนึ่งมือหนึ่งนี่แหละครับมือหนึ่งในอุดรนะครับมือนำนะครับ
สูงบ่แล้วแม่
จุจุนี่นี่นี่อันนี้ก็ได้นี่นี่แก้วเพียไม่ไหมเนี่ย เป็นไง
ก็จะให้กิน ถ้าให้กินโหลดจากแกงก็ต้องแกงโหลดแกง
สุดยอดปะ
ยอดครับ
แต่แม่ เอาแม่
มาจูกกลิ้นก่อนนี่ อืมกกลิ้นพี่น้องนี่ เนื้อกกลิ้นมันดีเลย
นี่นั่ง
นี่ยากวนหมู แซ่บ แซ่บครับวะ
บ่นอนหมู่เขานอนมานั่งเล่นโทรศัพท์ถึงมาเดินมาถึง
นี่เบ็ดขาขาแม่นเองตัวขาแม่นเจ๊กงให้หรอกเจ๊กงขาแทงด้วยเจ๊กงกับปากกล้าแทงบัดเด ลูกพี่แทงรถว่าท่าน แทงแม่นกูเอาแม่นคนเดียวกูตัววะ
อันนี้เนื้อเพชรบ่เนี่ย
ฮะ
เนื้อเพชรสะขาดบ่เนี่ย
เนื้อเพชรฆาตนี่ขาล่างมันสองผมออกมาดิ
โอ้
มันนี่นี่
อันนี้ในกล้วยเฮาใส่อ่อน กล้วยแซ่บๆเลยเหนียวตุยเลย
มันหอดพะยายได้ยกว่าเดี๋ยวมันดีก้อย
เอาไปแล้วเนี่ยค่อยๆ
ไปจังไหนบ่
อืมเอาจังไงเดี๋ยวค่อยๆก็ได้
เออพี่ย่อยลงมาพี่
ดู
เจ็บแห้ง เรียกท้องยังวะ
มือใส่อ่อนพี่น้อง
อืมใส่
เหนียวตุยเลยบัดนี้
เดี๋ยวปาดเลยเดี๋ยวก็จะสาบ
เนื้อขามันแซ่บเนาะ
ใส่ถุง
ไปใส่ถุงนี่บ่ นี่บ่
บ่บ่เอาไว้เอาไว้
ถุงไหมถุงไหม
ถุงไหม ถุงไหมพี่บ่
เอ๊ะหาถุงไหมมาด้วยเอ๊ะ เอ๊ะ หาถุงไหมมาใส่อัน ใส่ไปให้ลุงสัตว์ด้วยนี่ เพิ่นเอาพูดนึงเลย จังใส่ดอกเนื้อเนื้ออะไรพูดนึงอ่ะ
มันอยู่ว่าแม่แม่ มันอยู่นี่กัน กกลีมันอยู่ ใส่อ่อนนั่นเห็นไหม
เอ๊ะจุเอ๊ะ เนี่ย ปวดแขว
อืมเอาใส่ไว้ที่นี่ ใส่ยังก่อนนี่
ใส่
ใส่อะไร
นายก ใส่ใส่ไหน นี่บ่
เจ้าของก็กินอันใด
อันนี้ขวดให้เราจังน้อยใส่อ่อนๆเพียวอ่อน
ปาดมันก็
ขวดให้เราเนี่ยใส่น้ำเพียวอ่อนๆจังน้อย เออหน่อยเดียวก็ได้ดอกไม่ต้องกินไรดอก ผู้เห็นงานราชการนั่น <laughs> แต่ว่าเบิ่ง ยูทูบ ตลอดเด้อมาเด้อมากินลิ้นน้ำกัน
คนคนสิไปเทศบาลบ่ว่ามื้อนี้คงงานผู้เฒ่า เราอยู่พุ่นละเรา
เออ เออกำลังเปิดงานอยู่
เขาสั่งเนื้อพันหนึ่ง เขาเสียไปกินพุ่นที่
ตอนนี้ให้พิเศษได้นี่พิเศษเนี่ยแต่ว่าน้ำขุดนั่นต่างหากเนี่ยเนี่ย เนื้อขาเขาเจ้านี่เนื้อ ย่านที่ไทยบริกิน ของแซ่บ เนื้อให้เอา
เพิ่นสั่งนำผู้ใดล่ะ
เดี๋ยวได้บ่แบบว่าบ่บ่ไว้เพิ่นว่ามีอยู่ว่าซั่นว่า
ได้บ่บ่
มีอยู่แล้วก็สั่ง เดี๋ยวก็จะไปเอา มาไว้
ก็สั่งไว้และบ่นี่
ไปแม่ตาไปเอาแม่
มันมาทันแล้วอยู่
ไปข้าจ้าข้าเจ้าเบิดจังเด้
สิเบิดก่อน
คอยรู้จักเวลาดี
ตาตา อันนี้จะจะน้อยแน่นี่ เฮ้ยก้อยพวกนี้บ่เฮา
อ้าว เนื้อฝรั่งมันเลย เนื้อว่าเดี๋ยวนี้ ปิดมีดจั่วๆเลยว่ะ
ปวดเขียวเด้อบัดนี้ กินได้บ่น้อเนื้อนี่ปวดเขียวว่ะ
นักเมื่อวานนี่ปวดแขวมัดว่า
น่ะ
อืม
ว่าสินั้น
ยาน
ยาเบิดแล้วบัดนี้
มาตะเว้นบุญว่าเล่นไก่อยู่เนาะว่าเด็ดแม่กูปวดแขวที่ว่า
ยาเบิดแล้วพี่น้อง
เอา กินยาน้ำเมียบักลักมาบัดเด้ ส่งยุบลงบัดนี้
ปวดเขียวพี่น้องเอ้ย
มันกินยาวเรา มันสิบวมอักเสบ
แซ่บบ่
แอบจ้า
ชิมดูแซ่บจ้า
ใส่เลย
อืม
อ้าอีผึ่งเนาะบ่มาหาอีนี่ก็บอกว่ามันสิมานำกันว่าสิพา
มักจูคือหยังเด้อ
ผ่านไปพี่ งานกินเขาแล้วจังสิพากันเมื่อวานสิมานำกันเนาะ
เพิ่นบ่อยากว่าที่ซีมันว่าเมืองไกลอยู่เขาอยู่
โอ้ หนูหน่อยใจแล้วพี่น้อง
ฮัลโหล
หนูหนูหนู
จ้า อัน หน้าชายชน
สุดยอดจ้าแซ่บ
นายกเราบอกว่าให้พี่นี่ไปเอาเช็คอยู่อบต
แซ่บบ่
โทรหาพี่นี่พี่นี่บ่รับสายผมก็เลย
มันก็แซ่บแท้
เอาเอาเยอะเยอะมันมันทบุก
โทรนี่ จ้า
หนูหน่อยใจเล่าตัวนั้น มาพี่น้องมา
วอขี่อยู่อั่นมาคุบหอม
เอาเนื้อออก
ความผู้ชายเพิ่น
บ่แม่นเพิ่นบอกไปเอาเค้กพุ่น
แต่แต่ว่าให้นายนี่ไปเอาเช็คอยู่อบตอีกก็บอก จ้าจ้า
อร่อยจ้า
สุดยอดเนาะ
จ้า
เอาเดี๋ยวจะมาเบิ่งเนาะ นี่เดี๋ยวพอจะก้อยใส่ อ่ะ
อิหยัง
ครับเมื่อนี่สิ เอาใส่ออกแล้วครับ สิก้อยใส่พี่น้องเอาเพียวออกแล้วเพิ่นให้มันน้ำเพียนเถอะ
จ้า คนหรือยังนี่
นี่ครับ เพีย อ่ะโอเคเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนก้อยเนาะครับเอาปิด บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกปิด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  เอาพี่น้องบัดนี้ แช่เพียไว้แล้วพี่น้องใส่แช่เพียเดี๋ยวรอ หัวหน้าทีมงานก่อนรอจะยงก่อนพี่น้อง จะยงเราไปเอาเนื้อมาให้ พี่ชายอยู่ทางนายกนี่เพียครับ เพียมึงดูครับ เพียวงัวหน่อยคน บัดเท่านั้นทั้งแสบครับเอาเดี๋ยวจังทาถ้าปรุงทีเดียวพี่น้องเอา รอจักขึ้นไปก่อนพี่น้อง ครับเบิ่งเนื้อเราไปเอามาดูครับเนื้อขา อันนี้ใส่สิไปให้นายก เอาให้นายกสมชาติมาศผลครับนายกเทศบาลตำบลอุโมงค์ครับผม อ่ะ ถ่ายจังหน่อย เจ้าแต่ดำ จะซอยหอมบ่
จ้า วัน
เดี๋ยวไปนี่แล้วสิเก็บเด้นี่
เอาพี่น้อง แล้วแล้วเอาไปรถยาย
มันเจาะ
อืมนี่แล้วแต่เลียดเลียดเลียดมาท่านแล้วก็เพียเดี๋ยวอันพวกคุ้มนี่
ไอ้บุกมาหันทานจูบไอ้บุกไอ้คือบอกหันหันจูบคือบอกหัน
บุกมาหันไปบุกหันบุก เอาถือไว้
มันเจาะสิไปไว้
เอา
เอาตั้งไว้กับนี่ก็ได้เอาเอานี่ตั้งไว้เอามา
พี่น้องเอาลงมาต่ำๆเอาลงมาใส่นี่ต่ำๆเอาพี่น้อง
อาจจะยังมาทายเจ้าไป
ใส่ข้าวคั่วไปพี่น้อง อันนี้คือก้อยใส่ด้วยพี่น้องนะ ครับ เอาเจ้ากระจับไว้นะ ก้อยใส่
ข้าวจำไม่ถือแกเราอย่าเคลียร์
พริกเนาะครับใส่พริกนี่เอาสุรสมาเอ๋สุรสมาเร็ว สุรสเกลือมันจังหน่อยโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เอาพอ สุรสใส่แล้วครับพี่น้อง เกลือ เอาน้ำปลามาเท่า โอ้ย พี่น้องน้ำปลาตายยังกระทั่งมันเถอะ
ตาคุณแม่จ๋า เด้อ <laughs> ตาแม่จ๋าลุงทอง
เอา เอาซ้ำซ้ำซ้ำเดี๋ยวเบิ่งซะก่อน เหนียวตุ้ยพี่น้องก้อยใส่ อืมหอม แต่ไม่ซิมึงรู้ตัวไหม
อิหยัง
ใส่
ใส่กับเนื้อได้เลยพอแช่ไปจนแข็งกีเดนบ่เนี่ย พูดน่ะปานลวกให้บ่สุกเลยแซ่พี่อ่ะ เนาะ ลองดูลองดู แซ่พี่อ่ะแข็งกีเดพี่น้อง อืมปานเนื้อลวก ก้อยใส่ครับ จางน้ำ
แม่ครับ ปลาโอ้ย
เอา
ใส่หอมไปค่ะ
พอหามา
อ๋อหอมแขกอยู่ใส่ใส่
จะใส่แล้วเขาใส่แล้วเนี่ย
ฟ้าใส่หมากเป็นหน่วยเลย
เออมาหอมมา
อันนี้ตับปลอม ตับปลอมตับปลอม
ตับปลอมใส่นี่เนาะครับเนาะ แต่เขามาแตะอย่าฟ้า โอ้ยเอาแล้วจะมี เอา พี่น้อง ธรรมดาต้องสับนี่ก้อน เลือดมัน
อุ้ยเป็นแต่แซ่บนี่วุฒเอ้ย
ห้วยแซ่บตัวครับก้อยสิเดี๋ยวนี้ ก้อยใส่ นี่ เลี่ยนก่อนเลย
เอ้ย ปลาสดๆมานี่วุฒ
โอ้ยพี่น้อง แซ่เลียดแซ่เพียจนแข็งกีดีพี่น้องมึงดู เบิ่งก่อนเบิ่งเนื้อก่อนนี่ แต่กี้อยู่บ้านเนี่ยเขาจะเก็บพอรับแซ่เพีย แข็งกีดีพี่น้อง อืมปลาเนื้อลวกมันแข็งแซ่บเลยทำ มันต่างอยู่บ่ทั้งหมดใช่ไหม ทั้งหมด
ครับ
ที่มึงดู พอว่าพอดีเลยดิ
ตามพ่อว่า
เดี๋ยวใส่หอมก่อนพี่น้อง
นี่ซ่อมหอยซอยหอม ซอยหอมซอยหอม อืมเหนียวตุยตู้นอนตมพี่น้อง
ตัวนั้นตัว
เป็นตู้นอนตมเลยพุ่นนะ
คุณนะครับ ใจมันเดี๋ยว
เปิดเพลง
ใจจริงครับ สวัสดีครับสวัสดี มาหน่อยมา สิมาหน่อยหน่อยสิมาหน่อยก้อยใส่ครับมาเลยเนี่ย เอาไหนดูดิ เอาบ้านนี่ แซ่บแล้วพี่น้อง แต่มึงที่มึงนี่ด้วยครับ มาเรียกเป็นตอนเลยพี่น้อง เอา ทั้งหมดกันสิปิดคลิปนั่นนี่เด้อ ใส่เรียกเป็นเป็นก้อนเป็นก้อนเลยพี่น้อง อืม เฮ้ย เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับเอากดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้ตัวนี้บอก
นะ